แกะท่าเทรดทองคำ 5,000 จุดนะครับ และสิ่งที่ผมได้ตกผลึกจากการเทรดไม้นี้ครับ ไปดูกันครับคำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจ และโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นทองคำเนาะนะครับ เมื่อวานนี้เลยวันที่ 18 เนาะนะครับนี่ที่ 19 ที่ผมอัดวิดีโอนะครับ ก็คืออันนี้ผมย้อนกราฟเนาะนะครับ คือผมเห็นแล้วนะครับว่าทองคำเนี่ยใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยครับก็เขาได้เกิดการที่แท่ง imbalance ตรงนี้เกิดขึ้น แล้วก็เนื่องจากตรงนี้ครับมองว่าเป็นโซนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะรับซื้อเนี่ยนะครับก็คือเราควรจะรับซื้อในราคาข้างล่างเลยนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ฉะนั้นถ้ากับว่าตรงบริเวณนี้ครับอาจจะเป็นจุดที่ราคาเนี่ยกลับมาเคลียร์ liquidity ทั้งหมดเขามาเคลียร์นะครับก็คือแบบลงยาวๆนั่นแหละเนาะแล้วก็มีโอกาสลงมาถึงบริเวณข้างล่างนี้ด้วยซ้ำเนาะนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ประมาณแถวๆนี้เนาะนะครับจุดที่ผมเข้าเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่ผมดูนะครับใน time frame 1 ชั่วโมง ถ้าเราตีกันดีๆเนี่ยครับตรงนี้จะเห็นว่าเขาหลุดเส้นนะครับ trend line หรือของผมนะครับจะเรียกว่าเส้น speed line นะครับตรงนี้บริเวณนี้ ตรงชุดนี้เขาหลุดนะครับถ้าเขาหลุดไปแล้วเนี่ยครับโอกาสที่เขาจะขึ้นไปถ้าไม่ผ่านตรงนี้เราจะ sell กัน เนื่องจากพอราคามันเกิดแท่ง imbalance ตรงนี้ซ้อนกันอีกทีหนึ่งตรงบริเวณนี้ มีชุดนี้นะครับผมแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดนี้เป็น imbalance ตรงนี้ ทีนี้นะครับพอใน time frame 5 นาทีนะครับกับ 15 นาทีเนี่ยครับเขาเนี่ยนะครับก็คือมีชุดหนึ่งที่ผม buy ตรงนี้นะครับพานักเรียน buy ไปหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็มีการนะครับไปเคลียร์ liquidity ตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็คือเป็น liquidity ตรงบริเวณนี้นะครับเลยทำให้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับถ้าราคาตราบใดที่ยังมีอยู่นะก็คือผมจะมองว่าราคาเนี่ยครับเขาจะเป็นจุด sell ได้ใน 5 นาทีแล้วก็ใน 1 นาทีเนี่ยนะครับไปดูกันจุดนี้เห็นไหมเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาจะไต่ขึ้นไปนะครับสังเกตตอนที่เขาไต่ขึ้นไปเห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยลงลึกมากๆเลยเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยทองคำเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเขานะครับจะกลับตัวขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยครับเขาจะต้องวิ่งเป็น strong trend break แบบนี้ไปเลยแต่เนื่องจากนะครับทองคำเนี่ยวิ่งออกข้างแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ชุดนี้คือลงลึกมากๆเลยทำให้นะครับเขาเคลียร์ liquidity ตรงนี้และตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับมีโซนที่มีนัยสำคัญนะครับตรงกับแนว flip ด้วย SRF ตรงนี้เลยทำให้นะครับทองคำเนี่ยครับลงต่อก็เลยทำให้นะครับเกิดออเดอร์นะครับที่ทุกคนได้เห็นอยู่เนาะนะครับที่ผมลงเดี๋ยวผมให้ดูออเดอร์ตรงนี้นะเกิดขึ้นประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับก็คือเห็นไหมปัจจุบันก็คือภาพเนี่ยก็คือลงมายาวมากๆเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือทองคำลงมาลึกมากๆนะครับตรงนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะก็โอกาสที่ทองคำจะกลับตัวขึ้นเนี่ยจะยังตอนนี้ยังไม่มีกำลังฟอร์มตัวที่จะกลับตัวขึ้นมีโอกาสที่เขาจะลงมาอีกชุดหนึ่งครับบริเวณแถวๆนี้แล้วเราค่อยพิจารณาในการ buy อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นแผนประมาณนี้เลยทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือการที่นะครับทองคำเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะต้องดูเทรนด์ด้วยผมแนะนำให้ทุกคนนะตีเส้น trend line แล้วก็ลองดูว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเบรกตรงนี้ครับพอเขาเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเกิดการพักตัวขนาดใหญ่ตรงบริเวณนี้แล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วยเลยทำให้เราต้องเริ่มสังเกตเลยครับว่าทองคำเนี่ยนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการพักแบบนี้มีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนนะครับมุมมองการเทรดฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราเทรดเนี่ยเราต้องคอยอัปเดตให้เป็นสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนี่คือสิ่งที่ผมได้ ตกผลึกนะครับจากการเทรดนะครับในไม้นี้นะครับซึ่ง run กำไรก็คือประมาณ 5,000 จุดเลยสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูแนวคิดต่างๆนะครับที่ผมเทรดเนาะนะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับได้ที่เพจนะครับ Facebook Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับต้องดูผู้ติดตามด้วยนะ 7.6 หมื่นผู้ติดตามแล้วก็ 6.3 หมื่นนะครับในการกดไลค์แล้วก็สามารถที่จะไปดูนะครับติดตามใน YouTube ก็คือมาแชร์ความรู้ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง IG TikTok นะฮะก็สามารถที่ติดตามได้ทั้งหมดเลยหลังจากที่ทุกคนติดตามแล้วเนี่ยผมก็จะมีไลฟ์นะครับประจำสัปดาห์หรือแม้กระทั่งอยากจะเข้าลงคลาสเรียนกับผมนะครับหรือว่าทดลองเรียนฟรีนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาที่ playlist ตรงนี้เพื่อเรียนฟรีได้เห็นไหมเทคนิคและ trade setup ต่างๆ ตรงนี้นะครับดูได้หรือแม้กระทั่งนะครับมือใหม่เริ่มต้นเทรดทอง สามารถที่จะดู แล้วก็เริ่มต้นเทรด Forex ตรงนี้ดูได้หมดเลยนะครับสรุปเนื้อหาแท่งเทียนตรงนี้ครับ7บทนะครับก็สามารถที่จะดูได้ใน YouTube ผมรวบรวมเนื้อหาไว้ให้ทุกคนทั้งหมดนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามกันเนาะรอติดตามกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะให้ทุกคนดู setup ไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ